สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงาน random ของคู่ที่มีปัญหากันคุยกันน้อยหรือว่า แทบไม่ได้คุยกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้น ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline แล้วก็หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไว้ให้ที่ รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ จะเปิดฝั่งคุณเปิดฝั่งเขานะคะ เดี๋ยว อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอสับอีกทีก่อน ราชาถือดาบ หกไม้เท้า ตัวคุณเองในตอนเนี้ยคือไพ่หกไม้เท้า มันเหมือนเป็นไพ่แห่งการ ก้าวเดินไปข้างหน้า หกไม้เท้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สะบักสะบอมใน หลายๆเรื่องบทเรียนชีวิตค่อนข้างที่จะ ราคาแพงมากๆที่คุณได้จ่ายมา ราคาแพงไม่ได้หมายถึงเป็นจำนวนเงินนะคะบางทีก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะก็โดนหักหลังมาหรือนู่นนี่นั่นอะนึกออกไหมทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทีเนี้ยในในตัวไพ่ของคุณเนี่ย ตัวคุณอะเหมือนโฟกัสที่แบบโอเคชีวิตของตัวเองอนาคต อ่า แล้วก็ถ้าในตอนนี้ตัวคุณนะคะกำลังที่จะ ริเริ่มทำอะไรจะบอกว่าจะประสบความสำเร็จนะ แต่ไพ่หกไม้เท้าเนี่ยโอเคเป็นไพ่แห่งชัยชนะถูกไหมคะจะมีคน ให้การสนับสนุนหรือทุกๆอย่าง แต่ผ่าน แต่ค่อนข้างเหนื่อยแต่ยังไงก็ประสบความสำเร็จทีนี้ในตัวของเขา ถ้าถามถึงพลังงานอื่นๆเนี่ยเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการใช้ชีวิต ของเขาอะนะคะราชาถือดาบค่อนข้างอยู่ในภาวะค่อนข้าง กดดัน การทำงานค่อนข้าง กดดันในเรื่องเงินก็ค่อนข้างที่จะมีความตึงแล้วก็อยู่ในช่วง มีภาวะความเครียดสะสม ราชาถือดาบเป็นเจ้าแห่งความคิดคิดทุกเรื่องถามว่ามีความกังวลไหม อ๋อ จะออกแนวแบบคิดวนน่ะคิดอยู่นั่นนะคะ ถ้าถามในเรื่องของความรักที่มีต่อคุณ ออกแนว ใช้คำว่า หมกมุ่นก็ได้ เพราะว่าถามว่าถึงกับคิดตลอดเวลาไหม ก็จะมีคุณน่ะอยู่ในทุกๆอย่างที่เขาทำ คนนี้จะเป็นคนที่ใช้เหตุผล คือใช้เหตุผลของเขาอะค่ะ ที่เป็นเหตุผลของเขามากกว่าความรู้สึกของตัวเขาเอง อีกอย่างหนึ่งคนนี้จะมี ความคิดที่ ยึดเหตุและผลของตัวเองเป็นหลักด้วย สิ่งที่เขาคิดคือ ถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะออกแนวแบบทะเลาะกันบ่อย ตัวเขาอะก็จะมีความคิดที่ว่าถ้าไปต่ออะคือจะดีหรือเปล่า ถ้าคบกันแล้วแบบ คือเขาอะยึดความคิดตัวเขาไง เหมือนเขาจะให้คุณ เอนอ่อนหรือเป็น ตามที่เขาต้องการด้วยเนาะ ห้าเหรียญ สามถ้วย เอาจริงๆแล้วอะที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะ ดูแลเขาหรือให้ความสำคัญกับเขาอะ มากกว่าตัวเองอีก ตัวเองยังกินข้าวไม่อิ่ม ตัวคุณจะนึกถึงเขาละว่าเฮ้ยเขากินข้าวหรือยัง หรือบางทีคุณยังไม่ได้กินข้าวคุณก็จะนึกถึงเขาก่อน บางทีถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะ คุณจะค่อนข้างที่จะ ทุ่มเท ทุกๆอย่างให้กับเขาหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเห็นคุณสำคัญ คำพูดนี้บางทีมันอาจจะแรงและมันอาจจะตรง นะ แต่ว่า มันคือเรื่องจริงในบางคนที่แบบว่าทุ่มเทหวังว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะ ให้ความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ บางคนคือแบบคบกันและมีสถานะ แต่เขามักจะละเลยคุณบ่อยๆ ตัวเขาอะจริงๆตอนที่เขามีคุณอยู่อะสามถ้วยเขามีความสุขนะ มีความสุขจนคิดว่าคุณน่ะไม่ไปไหน หรือแม้กระทั่งมีความสุขแบบบางทีแล้วอะ สิ่งที่คุณให้กับเขาอะก็ทำให้เขามีความสุขจริงๆนั่นแหละ สองดาบเดี๋ยวขอมาดูสองดาบในฝั่งตัวคุณนะคะคุณให้จนคุณน่ะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาอะไม่ให้ความสนใจหรือแบบว่าไม่เห็นความสำคัญหรือเมินเฉยกับคุณน่ะ คุณจะมีคิดเหมือนกันนะว่าคุณควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหมเพราะพอคุณจะถอยออกมาเขาก็เหมือนที่จะเริ่มทำดี คือความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าตัวเขาอะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหมมีแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแล้ว รักกันแล้วเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเขามีความผูกพันกับคุณไหมก็มี นะตัวคุณน่ะเหมือนกลับมาคิดเวลาที่คุณนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวอะ คุณจะชอบมีคำถาม อยู่กับตัวเองบ่อยมากๆอะไปต่อดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง บางทีอะ ก้นบึ้งในใจคุณลึกๆรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน ไม่ได้เฮลตี้หรือว่ามันพอไพ่ห้าเหรียญน่ะมันไม่ได้มั่นคงหรือมันไม่ได้แบบว่าถึงกับขนาดที่จะวางใจเชื่อใจหรือว่าปลอดภัยให้กับคุณได้อะค่ะ เพราะว่าเขาจะเหมือนกับคนที่แบบว่า หนึ่งชอบเอาชนะ แล้วก็อย่างที่บอกยึดความคิดทุกอย่างของตัวเขาเองเป็นหลักไม่ชอบอยู่ในกฎอยู่ในกรอบแล้วก็ ในบางทีคุณยังคิดเลยว่าคุณเชื่อคำพูดอะไรเขาได้บ้าง เพราะว่าเขาจะมีสิ่งที่เขาพยายาม เขาอะมองเห็นในสิ่งที่คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะ บางทีแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่าง คุณก็พยายามอยู่ตรงกลางเขาก็เหมือนพยายามอยู่เหมือนกันแต่ต่างคนต่างแบบพยายามจนเหนื่อยก็มีนะในในบางเคสในบางคนนะคะแล้วก็อีกในหนึ่งอะตัวเขาจะมีจุดยืนที่ก็เขาเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน เจ็ดดาบเจ็ดดาบ The Devil ความสัมพันธ์นี้เหมือนมีคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ นะไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ ออกแนวตัดกันยากมากๆมากๆเลย ในตัวของเขาเองอะค่ะก็ไม่ได้คิดที่จะตัดคุณจริงๆนะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาน่าจะทำอะไรบางอย่างถ้าเกิดไม่ใช่ในเรื่องของมือที่สามจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ มีการโกหกมีการหลอกลวงจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเชื่อใจเขาอีก เอาจริงๆคุณจะถอยออกมาในความสัมพันธ์เนี้ยหลายรอบเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาเองอ่ะถ้าตัวคุณอ่ะอยากจะตัดเขาใช่ไหมแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจถ้าอีกในตัวอ่าในตัวของเขาอะค่ะ ก็ตัดคุณไม่ได้ The Devil ยังยึดติดอยู่ที่คุณอยู่เหมือนกันแต่ก็มีความอยาก control ความสัมพันธ์นะคะอืมอยากเป็นฝ่าย control ซึ่ง เดี๋ยวนะ Strength ควีนถือเหรียญ เพราะตัวคุณเอาจริงๆแล้วเหมือนคุณก็ยอมเขา อยู่เยอะเหมือนกันนะ คือคุณเป็นคนใจดีอ่ะ บางครั้งอ่ะความใจดีหรือความที่แบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ อ่อนโยนอ่ะ มันก็กลับมาทำร้ายตัวคุณ ถามว่าตอนนี้ตัวเขายังรู้สึกกับคุณแบบเดิมไหม ยังรู้สึกแบบเดิม แต่เพียงแค่เขาอะไม่มั่นใจว่าคุณยังรู้สึกแบบเดิม ยังรักเขาแบบเดิมอยู่หรือเปล่า จะมีจุดหนึ่งนะคะที่ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณมันอ่อนแอ หัวใจของคุณมัน เปราะบางอะ เดี๋ยวเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ หัวใจคุณจะเข้มแข็งมาก แล้วก็เหมือนกับคุณเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองประมาณนี้นะ อืม ทีเนี้ยตัวคุณนะคะเหมือนพอกลับมาอ่อนโยนกับตัวเองดูแลตัวเองใช่ไหมพลังงานคุณจะนุ่มมากๆ แล้วก็ คุณดูท่าทางคุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอะเรื่อยๆเลยบางทีแบบคนให้การสนับสนุนคนให้การช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในตัวของเขาว่า The Hangman อย่างที่บอก เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ก็ ยังไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ The Hangman ยังอยากอยู่นิ่งๆ ยังอยากอยู่เฉยๆอยู่นะคะ แต่ถามว่าคิดได้หรือยัง The Hangman คิดได้แล้ว เพียงแต่คนนี้มีความดื้อเงียบ ฉะนั้นความอยากเอาชนะคือยังมีอยู่ ไม่ว่าจะยังไงอ่ะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าอยากกลับมานะ แต่ ถ้าเกิดในตอนนี้คุณยิ่งไปตามหรือคุณยิ่งแบบไปส่งข้อความหรือทำอะไรอะค่ะ จะเป็นการผลักกันออกไป คุณอยู่เฉยๆ แล้วดูแลตัวเองอะให้ดีๆ รับผิดชอบตัวเองให้ดีๆ พยายามรักษา energy ไม่ให้เศร้า อืม ไม่ให้เครียด ไม่ให้กังวล เดี๋ยวตัวเขาว่า The Hangman มันเป็นไพ่แห่งการกลับมา เพราะเขาอะยังไม่ได้ไปไหน ถึงไม่ว่าจะทะเลาะกันเลิกลากันเพราะอะไร นึกออกใช่ไหมคะ หกเหรียญ หกเหรียญ สี่เหรียญ คุณน่ะ เดี๋ยวจะมีเรื่องที่คุณจะต้องพูดคุยกับเขา แต่เหมือนเขา คืออยากกลับมาคืนดีอะ แต่เขาจะค่อนข้างเก็บอาการหรือไม่เปิดเผยในเรื่องของ ความรู้สึกอยากกลับมาคืนดีให้คุณรับรู้ ซึ่ง The Hangman น่ะค่ะ เป็นไพ่แห่งการกลับมาโดยที่ตัวคุณไม่ได้ไปตามง้อนะ สิบถ้วย สี่ดาบ คือเขาอะในช่วงที่เขานิ่งเงียบไปจากคุณน่ะ เขาเองก็ได้คิดทบทวนหลายๆอย่างด้วยตัวเอง ส่วนตัวคุณน่ะเหมือนคนที่กลับมาดูแลบ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้านให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วคุณเริ่มมีความสุขได้ด้วยกับสิ่งเล็กๆน้อยๆภายในบ้านภายในห้องของคุณ บางทีแล้วอะการกลับมาครั้งเนี้ยถามว่าตัวเขาอะค่ะจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ แล้วก็อีกในหนึ่ง ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนมีในเรื่องของจุดที่ต่างคนต่างต้องแก้เพื่อโตขึ้น ชาริออต เขาได้ปรึกษาผู้ใหญ่คนที่เขาเชื่อใจมากๆอะค่ะ ก่อนที่เขาจะกลับมาหาคุณนะ ซึ่งตัวเขาเองอะ เดี๋ยวขอดูชาริออตหน่อย ซึ่งตัวเขาเองอะอยากที่จะไปสิบเหรียญ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ จะบอกว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเขาได้ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ผู้ใหญ่ฝั่งเขาอะ ถึงคุณจะรู้จักหรือไม่รู้จักอะ ก็รู้สึกว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขาอาจจะดูเป็นคนที่ดีขึ้นหรือแบบว่า ดูเป็นผู้เป็นคนน่ะ เออ นึกออกใช่ไหมทีเนี้ยตัวคุณถ้าเกิดกลับมาเริ่มคุยกับเขาใหม่อ่ะ คุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณจะให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนมากยิ่งขึ้น คือคุณจะไม่ค่อยไปโฟกัสที่เขาอะค่ะ มากสักเท่าไหร่ รู้ไหมว่าเขาอะไม่ได้กลับมามือเปล่า เหมือนจะมีของที่คุณนะคะจับต้องได้ ที่คุณน่ะจะได้รับ อืม ซึ่งอาจจะเป็นของขวัญหรือข้อความที่เหมือนคุณแบบจะต้องใช้เวลาพิจารณาในการอ่านข้อความของเขาด้วยเหมือนกันนะคุณเองคุณก็จะปรึกษาผู้ใหญ่ฝั่งคุณเหมือนกัน อาจจะเป็นหมอดูหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งนะ Hello Fan เดี๋ยวนะคะ คุณน่ะจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณมากๆเลย แล้วก็คุณเริ่มปลงในเรื่องของความรัก บางทีอ่ะเป็นเด่นในตรงนี้ด้วยนะคะ คือเริ่ม เริ่มปลงในเรื่องของเขาอะ เริ่มแบบไม่อะไรแล้วอะ และเนี่ยแปดไม้เท้าการส่งข้อความมาแบบที่ จะระบุระยะเวลาค่อนข้างที่จะยากมากๆ เพราะแปดไม้เท้าเนี่ยจะเกิดขึ้นกระทันหัน แต่ที่จะบอกได้ก็คือเป็นช่วงที่คุณปลงแล้วอะ คือถามว่าไม่ได้ปลงแค่กับเขานะ คือปลงในเรื่องของความรักแล้วก็คุณเหมือนถามว่าเปิดใจยากขึ้นไหม คุณจะเลือกคบคนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เนี่ยเห็นไหม คุณจะเริ่มไว้ใจคนยากมากขึ้น โดยเฉพาะแม้กระทั่งในตัวของคนที่คุณมาดูคลิปนี้ด้วยเหมือนกัน คุณรู้ไหมว่า ยิ่งคุณนิ่งกับเขา เขายิ่งเหมือน เจ็บปวดอะ ถึงแม้แม้กระทั่งตอนนี้ด้วยก็ตาม เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณอะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขา เขาอะเคยมองว่า ถ้าไม่มีคุณอยู่ หรือไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกกันอยู่เลิกกันน่ะ ชีวิตเขาน่าจะดี แต่ไปไปมามาพอเขาได้ใช้ชีวิตคนเดียวอะ มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด อืม ซึ่ง คำพูดเขาเคยพูดทำร้ายจิตใจคุณเหมือนกันเนาะ อืม เขาว่าเก็บมาคิดเก็บมาเครียดนะคะ ใน ในสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้ว แล้วก็เขาในช่วงเนี้ยมีความเครียดง่าย เครียดสะสม แล้วก็เหมือนกับคนที่นอนไม่ ไม่ค่อยหลับ เป็นไมเกรนปวดหัวบ่อย สะดุ้งตื่นบ่อย อะไรอย่างเงี้ยด้วย หรือนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ อืม โห ฝั่งเขาดาบดาบเยอะมากเลยอะ สิ่งที่เขาได้พูดได้ทำกับคุณนะคะ มัน สมมุติว่าเขา พูดว่า คุณเป็นตัวปัญหา หรือคุณอะไรก็แล้วแต่คำพูดเหล่านั้นน่ะ เหมือนเขาเก็บมาคิดว่าทำไมเขาถึงพูดกับคนที่ดีขนาดนั้น ส่วนตัวคุณไพ่สี่ไม้เท้านั่นหมายถึงว่าตัวคุณอย่างที่บอกอะค่ะ เริ่มเรียนรู้กันมีความสุขได้ด้วยกับ ทุกๆอย่างที่คุณสร้างได้ด้วยตัวเองอะ อืม บางคนออกแนวทำสวนทำบ้านตกแต่งบ้านใหม่ด้วยนะ ห้าดาบ เดี๋ยวขอดูห้าดาบหนึ่งดาบนะคะ เขาอะเคย ทำ อ่า ห้าดาบเนี่ยเป็นฝ่ายที่ ตัวคุณอาจจะมีภาพจำในเรื่องของ คำพูดอะที่เขาได้พูด ในช่วงเวลานั้นน่ะ ตัวเขาเองอะ รู้ไหมว่าเขากลัวคุณตัดเขาออกจากชีวิตมากๆเลยนะ ขอดูเจ็ดเหรียญนะคะ คุณน่ะจะดูการกระทำของเขา ซึ่งจากไพ่อะ ถามว่าคุณดีใจไหมที่ได้กลับมาพูดกลับมาคุยกับเขา บางคนจะมีอยู่ แต่ว่าตัวคุณจะแบบว่า เราจะกลับไปรู้สึกแบบเดิมดีไหม จะทุ่มเทกับเขาแบบเดิมดีไหม ซึ่งในตัวเขาถามว่าทำไมเขาถึงกลับมารู้ไหม เพราะโอเค ถึงทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังไงอะ คุณก็เหมือนเป็น safe zone ให้กับเขา อืม อย่างหนึ่งอะ ในบางคนกลับมาตอนที่คุณไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วเสียด้วยซ้ำอะ อืม เพราะว่าสิ่งหนึ่งอะที่คุณคิดคือ คุณจำวันที่คุณนอนร้องไห้แบบ เจ็บเจียนตายอะ แต่เขาก็เพิกเฉยหรือว่าเมินเฉย อืม มันเป็นช่วงที่คุณทุกข์ทรมานมากๆอะค่ะ แล้วก็คุณกลัวว่าถ้าเกิดเชื่อใจเขาอีก คุณกลัวว่าจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีก ที่เจ็บที่ทรมาน ซึ่งตัวเขาอะในตอนที่ก้าวออกมา ถามว่าตอนที่เทคุณทิ้งคุณหรือแบบหันหลังให้กับคุณน่ะ เขาเองก็ มันเป็นช่วงที่ยากลำบากเหมือนกัน แต่ของคุณน่ะดูท่าทางจะหนักกว่านะคะ ทั้งที่ใจเขาอะไม่ได้อยากออกมาในเดินหันหลังให้กับคุณ แต่เหมือนคนนี้จะเป็นอย่างที่บอกไม่ทำตามความรู้สึก The Wheel of Fortune The World ซึ่งตัวเขาเองอะจะทำให้คุณเห็นนะ ซึ่งคุณเห็นว่า คือคุณอะไม่อยากไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเขาจะมาทำดีกับคุณหรืออะไรกับคุณ แต่เหมือนเขาจะทำให้คุณเห็นเอง ใช่ เหมือนเขาเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะค่ะ เอาจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันเหมือนเลิก มันเหมือนก่อนหน้า คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ แต่การทะเลาะกันครั้งเนี้ย ไม่เข้าใจกันครั้งเนี้ย เหมือนทำให้ต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นน่ะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มหน่อยนะคะ ตอนเนี้ยว่าเขารู้สึกกับคุณ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไงนะ ในตอนที่คุณมาดูคลิปนี้เจอคลิปนี้เลยนะคะ ห้าไม้เท้า อัศวินถือถ้วย โอ้ เขาคิดถึงคุณนะ เหมือนเขาทะเลาะกับตัวเขาเองด้วยอะ เพราะว่า อัศวินถือถ้วยเหมือนเป็นคนเอาแต่ใจอยู่เนาะ ราชินีถือไม้เท้ามันเป็นถ้าเกิดถามถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกยังไง ราชินีถือไม้เท้าจะหมายถึงว่า คุณดูมีความสุข แล้วก็ ดูแบบว่า ดูมีเสน่ห์อะ ดูประสบความสำเร็จ แต่เด่นไปในเรื่องของความคิดถึง แล้วก็ยิ่งถ้าตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ แล้วคุณกลับมาดูแลตัวเองใช่ไหม ไพ่ราชินีถือไม้เท้าจะหมายถึงเสน่ห์ด้วยนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆเลยในตอนนี้สำหรับเขานะ เรามาดูไพ่ข้อความกันสักสามใบค่ะ เขาอะกลับไปย้อนอ่านบทสนทนาของคุณกับเขาอะซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็อันนี้อะไร เขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปจากเดิม เขารอสัญญาณจากคุณ มาดูว่าเขาหวังว่าสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปจากเดิมคืออะไรนะคะ เด็กถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้า The High Prince Temperance การเปลี่ยนแปลง แปดดาบ โอเค เข้าใจแล้ว เขาว่าหวังว่าสิ่งต่างๆจะแปลจะแตกต่างออกไปจากเดิม นั่นหมายถึงว่า ต่างคนต่าง ตัวเขาเองอะค่ะ อยากคบคน อยากอยู่กับคุณ อยากมีคุณ แล้วพากันดีขึ้น อยากเป็นคนรักที่ดีค่ะ เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณเศร้า ให้คุณเสียใจ ให้คุณทุกข์ใจ แปดเหรียญ แปดเหรียญมันหมายถึงว่า หวัง เขาหวังว่าจะให้ทุกๆอย่าง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มันราบรื่น โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ได้รัก แล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ